ต้องบอกได้ว่าสาววอลเลย์บอลไทยเจนใหม่ในตอนนี้ ยังหยุดความฮอตของสาวๆไม่ได้นะครับ เมื่อมีสื่อข่าวกีฬาดังหลายสื่อของไทย ยังนำภาพความทะเล้นความทะลึ่งแบบน่ารักมานำเสนอ ขณะที่แบบว่าเมื่อแอดมินได้ยินจากทีวีก็ต้องตั้งตารอชมทุกครั้ง แต่ประเด็นในคลิปนี้มันก็คือ ภาพการเปิดตัวของนักกีฬาสาววอลเลย์บอลไทยนัดล่าสุดที่สาวไทยไปอยู่ในหน้าเพจหลักของ Volleyball World มันก็มีคอมเมนต์ถล่มทลายแซงหน้าทุกโพสต์ในหน้าเพจ แม้กระทั่งทีมอันดับหนึ่งอย่างญี่ปุ่น ก็ยังสู้กระแสความแรงของเราไม่ได้กันเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ ผมได้นำความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก พวกเขาแสดงความคิดเห็นยังไงกันบ้างไปฟังกันครับ นี่คือสิ่งที่ทุกชาติสามารถเรียนรู้จากประเทศไทย พวกเขายิ้มและพร้อมที่จะต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณเสมอ รักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ หลังจากที่เชียร์อิตาลีประเทศของฉัน ฉันจะเชียร์ประเทศไทยตลอดไป พวกเขาสุภาพมาก มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และสังเกตว่าร่าเริงทุกครั้ง ถึงแม้จะพบกับความผิดพลาด พวกเขามีเกมที่รวดเร็วจริงๆ สามารถปกป้องคนสูงใหญ่ได้ อีกท่านจะแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขาดูน่ารัก ร่าเริง และตลกขบขันทุกช่วงเวลา ผมชอบดูทีมไทย พวกเขาทำให้เรามีความสุขและตลกอยู่เสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะไม่ได้ชัยชนะในเกมก็ตาม ความคิดเห็นถัดไปครับ สาววอลเลย์บอลไทยนำความสนุกสนานมากมาย มาสู่เกมชั้นนำระดับโลก มันสนุกมากที่ได้ดูพวกเขา ชอบในทัศนคติของพวกเธอที่พยายามต่อสู้ พยายามสู้ต่อไป ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าพวกเขาจะเสียแต้ม เสียเซต หรือแมตช์สาวไทยก็จะยิ้มและพัฒนาต่อไป สุดยอดวอลเลย์บอลหญิงแห่งประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันไม่เคยดูและเชียร์การแข่งขันวอลเลย์บอลมาก่อนเลย แต่ตอนนี้ฉันกำลังค้นหาทุกแมตช์ของทีมชาติไทย ปีแล้วปีเล่า จนถึง VNL 2022 ในทุกนัด ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ ความคิดเห็นถัดไปครับ ความจริงที่ว่าสาววอลเลย์บอลไทยมักจะยิ้ม และมีพลังอย่างมีความสุข ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร จึงทำให้คนทั่วโลกตกหลุมรัก ไม่เพียงแต่จะมีการสนับสนุนจากแฟนๆชาวไทยนับล้านเท่านั้น แต่ยังมีแฟนๆต่างประเทศอีกจำนวนมากที่อยากเห็นพวกเขาเปล่งประกาย ความคิดเห็นถัดไปครับ ผมสนับสนุนทีมไทยเสมอมา เพราะพวกเขาเป็นมิตรมาก และมักจะยิ้มให้ผู้คน ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ฉันไปเมืองเกซอนซิตี้ มะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อดูพวกเขาเล่น รักทีมนี้ ประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ สาวๆไทยน่ารักและตลกมาก พวกเขานำความสุขมาสู่ประเทศไทย รักพวกคุณ และภูมิใจในตัวพวกคุณ สาวๆ ผมชอบดูทีมไทย รัก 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 และความคิดเห็นสุดท้ายครับ ชัชชุออน นอกจากจะเก่งวอลเลย์บอลแล้ว ยังร้องเพลงเก่งอีกด้วย เธอเก่งมาก และสุดท้ายนี้ผมขอพูดถึงข่าวลือวงในว่า ไม่แน่ว่าในสัปดาห์สุดท้าย อาจมีเซอร์ไพรส์รายชื่อของพี่ๆเซียนมาเสริมทัพ เนื่องจากเราต้องการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันศึกนี้ ดังนั้นโค้ชพร้อมทั้งนักกีฬาที่คอยทุ่มเท ก็ต้องมีความหวังอย่างมากที่อยากสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ซึ่งจากกระแสข่าวมีทั้งเจเจ ซาร่า นุสลาต้อมคำ กับเจ๊นอง ปลื้มจิตถิ่นขาว แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องรอฟังข่าวสารที่ชัดเจนจากทางสมาคมอีกครั้งนะครับ